เสือสาว ต้องสวมใจ เสือสา
ฮะ
ว
โอ้โหเวฟดีมาก
เจ้าจึงเป็นเหมือนดัง นางเสือดาว
ว้าย
นางเสือดาว
เลิศ
แรงเกิน
แล้วนี่กี่โมง
ขอเชิญน้องนิวนะคะ
ทำงาน1 ชั่วโมงเอง
นิวค่ะ ให้พูดความรู้สึกนิดนึงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปต่อ
กรีดก็กรีดเป็นจังหวะ
แต่เต็มที่มากๆสำหรับทุกๆรอบที่ผ่านมาค่ะ
อยู่ในห้องอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในห้องนอน
ค่ะวันนี้พวกหนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ทำก็ได้
เข้ามาถึงรอบนี้ก็ถือว่า พวกเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็
ต่อให้เบาลงอ่ะนี่เบาลงจากเมื่อกี้มากแล้วตอนเคาะครั้งแรกอันนี้พูดเลยว่าโมโหค่ะ
หนูอยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็โคโรกราฟของหนูแล้วก็ครูของหนูครูสอนร้องเพลงของหนูแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนในวง ที่สู้ด้วยกันมาโดยตลอด สำหรับตัวหนูนิวก็อยากจะขอบคุณ
recap กัน
อืม
โมโหกลบไม่ได้ฟังคณะกรรมการ คอมเมนต์เลย
<laughs> เสียใจ
เออเสียใจอ่ะทำไมอ่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนจิตใจเหมือนกัน
จิตใจจริง ทุกคนแบบเอาจริงๆนะคือแบบเราอ่ะ เราไม่น่าจะแบบเราไม่อยากดึงดราม่า
ใช่ แต่รู้ไหมว่า denrada เผชิญกับปัญหาการที่แบบว่าความเครียด
อืม
แล้วก็นอนไม่หลับ
ใช
จากข้างห้อง่ที่ส่งเสียงดังตลอดเวลา
ใช่
เวลาช่วงตี 3
ตี 2ตี 3ตี 4 เป็นเวลา3-4
ตี 2ตี 3 จน
เดือน5 เดือน
ใช่จนกระทั่ง denrada มีปัญหาทางสุขภาพจิตต้องไปหาหมอ
อืม
เพราะว่านอนไม่หลับ เพราะว่าพักผ่อนน้อย
ใช่แล้วต้องบอกเลยว่าพอเราแบบ มาทำ react ชิงช้าสวรรค์น่ะ
อืม
คือแบบ เรามีความสุขมาก
อืม
เราสนุกมาก
อืม
แต่แบบ
แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะทางบ้านได้จอย
ใช่เรา
เราก็เลยแบบว่าใส่อารมณ์ใส่ feeling อะไรอย่างนี้
เออคือเรามั่นใจว่าในการกรีดของเราอ่ะ
อืม
มันไม่ได้แบบ
ใช่ แล้วมันก็คือหมายความว่า มันเป็นช่วงเวลาแค่ ไม่ถึงชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เราก็ไม่ได้กรี๊ดโวยวายตลอดเวลา มันก็เป็นจอเป็นช็อตเป็นช็อต
ใช่แล้วตอนเนี้ยพูดจริงๆว่ามันเพิ่ง 4 โมงเย็น
ใช่
ถ้าเรากรีดตอน
ตี 2อย่างเงี้ย
ตี 2อ่ะ
จะให้เด็ดให้ด่า จะกราบขอโทษขออภัยอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ณช่วงเวลาเนี้ย เออ
แล้วคือมาแจ้งว่าเราอะ รบกวนการนอนก็ใช่สิตอนกลางคืนคุณไม่นอนอ่ะ
อืม อืม
แล้วทำไมตอนกลางคืนไม่นอนเวลานอนไม่นอน
อืม
ต่อให้นอนตอนกลางวันน่ะ
อืม
4 โมงเย็นมันก็ไม่นอนได้แล้วปะ
เออ
มันเป็นเวลาต้องลุกขึ้นมากินข้าว
<laughs>
ทุกคนขอโทษจริงๆอ่ะกราบขอโทษก่อนกราบขอโทษ
อืม
กราบขอโทษ
ไม่
ช่องด้วยที่วันนี้ React อาจจะมันมีอาจจะ
ใช่ ไม่
การสะดุด
แต่เรา
ในเรื่องของแบบ
อ่า แต่เราอยากให้เข้าใจสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น
มันก็ต้องอธิบายเนาะ
แล้วเราอ่ะไม่ React real เลยไม่ตัด
ใช่ เพราะเราเป็นแบบนี้เสมอทุกทุกทุกไลฟ์
ทุกไลฟ์ทุกช่อง
ก็คือเกิดอะไรขึ้นก็คือเอาตามนั้น
ตามนั้นเลย
เพราะว่าเราแบบว่า จะมาตัดมาอะไรมันก็เป็นแบบ ถ้าเริ่มดูใหม่มันก็ไม่ว้าวไงอะไรอย่างเงี้ย
สุด
เราก็ทำให้มันเป็นตาม feel จริงอะไรอย่างเงี้ยอืม <laughs>
ขอสารภาพตรงๆว่า EP เนี้ย คือใจอ่ะเราจดจ่อเราม่วนเราจอยเราดูนะแต่
อืม
เราอยากจะมาให้ความรู้กับทุกคนว่าเอ้ย
อืม
โรงเรียนนั้นเป็นยังไงโรงเรียนนี้เป็นยังไง
อืม
เราต้องมาพะวง
อืม
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
อืม
เยจอยนางชื่อจอย เราโทรไปแจ้งนิติ
อืม
ว่าเราเสียงดังขอให้เราเบาเสียงเราจะให้เราเบายังไง เราพูดปกติค่ะ
เนาะ
ในผับเนี่ย ดังหูระเบิดเลย
อืม
ทำไมเธอไปเที่ยวล่ะถ้าเธอชอบความสงบอ่ะ
อืม
ตี 2ตี 3เธอไปเที่ยวตลอดอ่ะ
อืม
เธอลากผู้มาห้องตลอดอ่ะ
ใช่ อือ
ฉันมีคลิปนะ ฉันถ่ายไว้หมด
จริง
แล้วบอกว่าถ้าสมมติมีอีกจะปรับเงินฉัน
เออถ้าแบบเหมือนกับ
แล้วฉันถามหน่อยว่าฉันอยู่ที่นี่มา10 ปี
อืม
ฉันแจ้งไปกี่รอบ
อืม
ปรับไหม
ต้องดูความสมเหตุสมผลระหว่างคนที่ร้องครวญครางตอนตี 3อ่ะ โดยไม่ใช่เหตุไม่ได้เป็นงานเป็นการ
ทำไมทุกคนไม่ใส่ใจแต่ทำไมทุกคนใส่ใจแค่
ช่วงเวลาบ่ายสามบ่ายสี่โมง
ช่วงเวลาแบบบ่าย 3 บ่าย 4 โมง
ซึ่งเราก็แจ้งว่าเราอะทำช่อง reaction มันก็ต้องมีอารมณ์ร่วมเป็นช่วงเวลาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ทุกอย่างก็สงบปกติแล้วไม่ใช่ว่าเราแบบโห่ร้องทั้งคืนทั้งวัน
คือเราอ่ะเคยเขียนแบบป้ายอ่ะไปติดไว้ว่าเราอ่ะ เราไม่ได้นอน เรามีแบบต่างๆ โปรดเข้าใจขอความร่วมมือแบบ ไม่เกินเที่ยงคืนเคยซื้อขนมไปวางไว้หน้าห้องบอกว่าขอโทษที่แบบวันนี้อาจจะมีความเสียงดังบ้างเล็กน้อยก็เคยมี แต่วันนี้คือเป็นอะไรก่อน แล้วมันเป็นรอบดีอะรอบชิงอะ
อืม
มันแบบ มันสองรอบแล้วอะ
อืม
เหมือนเราก็รู้ว่า เราก็พยายามแบบ เก็บอาการอะแต่ว่า
เราไม่ใช่ว่าเราถ่ายทุกวันนะอาทิตย์นึงเราถ่ายครั้งเดียว
ใช่เราถ่ายแค่วันเสาร์
วันเสาร์ <laughs>
แต่คุณเสียงดังทุกวัน
เออ
แล้วเราถ่ายตอน 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นอะทุกคนขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถที่จะแบบนั่งรีแคปแบบ ว่าโรงเรียนนี้เต้นแบบไหนโรงเรียนนี้ร้องยังไง เพราะไม่มีอารมณ์เลย ความรู้สึกคือเฟลแบบเฟลขั้นสุดจนแบบลืมทุกสิ่งทุกอย่างรู้แค่ว่านาหลวงด
อืมี อืม
อาทิตย์หน้าไม่รู้ว่า ควรจะมาทำอีกไหม
อืม
แล้วถ้ามาแล้วคือเรานิ่งเงียบไม่พูด
คนก็ไม่ออนจอย
คนก็ไม่จอย
อืม เพราะเราขายจอยไง ถ้าจะนั่งก่อแบบ feel ประมาณว่าอ๋อดีอืมสนุก เออเต้นดีนะ มันจะเป็น feel ไหน <laughs> โอ้ย
ก็เลยแบบ หล่อเลยหล่อต้องขนาดนั้นเลยหรอ 4 โมงเย็นคุณนอนหรอ
อืม
เพิ่งถ้าบอกว่าเพิ่งเข้านอนตอแหล
คือเหมือนกับว่า อ๋อแค่อยากบัฟว่าเออฉันก็ทำได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรอ แต่ก็ดูความสมเหตุสมผลหน่อยว่าตัวเองเวลาไหนเวลาไหนอะไรเงี้ย
อย่าให้ฉันได้วีน
อืม
ถ้าฉันวีนฉันก็วีนแบบนี้เลย
อืม
วีนไม่เอาอะไรเลยทุกคนขอโทษจริงๆอะ ขอกราบขอโทษด้วยที่แบบ ที่ทำไม่ดีอะแล้วแบบวันนี้สปอนเซอร์เข้าอะ
อืม
เข้าใจไหม แล้วมันกลาย
อืม
แล้วจะถ่ายใหม่ก็ไม่ได้อ่ะ
อืม
เข้าใจปะ
อืม
สปอนเซอร์เข้าถ่ายใหม่ไม่ได้
เออ
เพราะว่า React เราเป็น React สด
ใช่มันเป็นเรียวไง
เราไม่ได้กรี๊ดแบบขนาดถึงขั้นแบบ แล้วเราไม่ได้กรี๊ดในห้องนอนน่ะ ถ้าคุณจะนอนคุณอยู่ในห้องนอนคุณไม่ได้อยู่ห้องรับแขกอะ
อืม อืม
เราอยู่ห้องรับแขกเราก็ว้ายอ้ายเนี่ย
อืม อืม
ขอลง recap ก่อนละกัน react เดี๋ยวจะลง
อืม
ทุกคนสงสารเราไหมถ้าสงสารก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยคือแบบ ไม่โอเคอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงแบบ แบบบงเนาะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่สามารถ recap อะไรได้เลยจากแบบ ตอนนี้นะคะก็ขอโทษจริงๆนะคะกราบขอโทษด้วยนะคะ